กู้ภัย04ศูนย์กู้ภัยไปเลย กู้ภัย04ศูนย์กู้ภัยไปเลย295ลูกข่าวตรวจสอบไม่15ที่เกิดเหตุไปเลย ว่าซื้อเปลี่ยนแล้ว13ไปเลย
อยู่ตรงไหนอ๋อ
02ศูนย์กู้ภัยไปเลย
มันจะเอาไทยอะไร
ยังไงนี่
อยู่หน้าโรงเรียนอาชีวะไปเลย
เรียชีวะ
เอา
เราก็ผ่านมันไม่ใช่เหรอ
ยังไงกันแน่เนี่ย จากแม่เปลี่ยนรับแจ้งจากแม่ว่าอยู่แถวหน้าโรงเรียนสตึกมัธยมอาชีวะนี่แหละเปลี่ยน
ตอนมันไม่มีนะ
อยู่เปลี่ยน ฟังได้ไหมเปลี่ยน แปลหนึ่งเปลี่ยน มาเนี่ยพวกนี้
ต้องย้อนกลับ
นั่น
แต่ไหนก็ไม่รู้
303อาสาเปอร์อยู่ระหว่างยูเทิร์น ปั๊มปตทเก่าว25ตรวจสอบอีกครั้ง
303มาตัดเปอร์ วันนี้กลับไปตรวจสอบอีก295ไปเลย ตรวจสอบได้เปลี่ยนเป็นลูกขายของเราหรือไม่เปลี่ยน ฟรีรับจากวอ13เป็น แนบ
แต่ว่าตรงนั้นเราขับรถไปแล้วเพื่อเจอ
หาเมื่อกี้ก็หาไม่เห็นเลยสรุปยังไงนี่มันอยู่ตรงไหนกันแน่วะเนี่ย วนจนชาวบ้านเขาสงสัยแล้วเนี่ย ผมไม่ได้เปิดไฟเล่นเด้อครับผมหาเหตุไม่เจอ
เอ๊ะบ้านนี้002กลับแล้วบ่อย เอาเจอแถวนู้นอ่ะ
อย่าแจ้งเหตุหลอกกันเด้อน้ำมันผมเติมเองเด้อนี่ <laughs> วนหาสองรอบแล้วเด้อนี่
ชาวบ้านคงแล้วอะไรนี่ไม่ไปไหนกันแน่นี่
ไม่ใช่น้ำมันหลวงเลยครับ
เรามุ่งหน้าไปทางที่สอง แต่กลุ่มวัยรุ่นเมื่อกี้เขาน่าสงสัยนะมันเปิดไฟเข้ามามา
303 อยู่ในไปเนี่ย
ปสองไป
ได้หรือยังไปเนี่ย
ยังเลยพี่ยังเลยหน้าปตทใหม่แล้ว00สักครู่ เลาะหาอยู่
ยังไม่ไปเนี่ย จอดรอหน้าสถานีFM 99เนี่ย หน้าตรงข้ามโรงเรียนตึกมัธยมFM 99
ปสองไปครับ00สักครู่
หน้าเขาแจ้งมาหน้าFM 99
แล้วไปเจอมันตีกันหรือว่ามัน ตีกันแน่ มันไปหมดแล้ว เนาะ
02 22ที่เกิดเหตุ
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
ตอนที่เกิดเหตุ08
เมื่อกี้เราไม่เห็น
303 22ที่เกิดเหตุ
33 22ที่เกิดเหตุ08บันทึกภาพวิดีโอไว้ด้วยไปเนี่ย ไว้เป็นหลักฐานไปเนี่ย
รู้สึกตัวไหมรู้สึกตัวไหม ศูนย์กู้ภัย303
303
แจ้งต่อเรือว25นะครับแจ้งต่อเรือว25เลย พิกัดอยู่หน้า โรงเรียนสตึกมัธยมเลยเป็นอยู่ตรงป้ายฝั่งตรงข้ามนะเป็นฝั่งตรงข้าม จะว15รถของ303เปิดสัญญาณว9ไว้เป็นแต่เข้าไปในซอย รถจะเปิดสัญญาณว9ไว้
ไป02 ไฟเอาไหนไปเนี่ย ผู้บาดเจ็บ แผลฉีกขาดตรงบริเวณนิ้วฝั่งซ้ายศีรษะแตกเป็นโดนกระแทกที่เหล็กเป็น นิ้วน่าจะหักอะพี่ นิ้วน่าจะหักเป็น วอศูนย์สักครู่ไปซอยตรงไหนไปเนี่ย ขอใจไปขาย แน่ชัดครั้งหนึ่งไปเนี่ย ฝั่งโรงเรียนสตึกมัธยมเป็นฝั่งซ้ายมือเปลี่ยน เปลี่ยน จะฆ่าเลยถูกต้อง00เปลี่ยนโมโหตามความถี่เปลี่ยน28ข้อความแล้วเปลี่ยน0โมโหตามความถี่
สองไปเลย
นะครับมีแปด9โมงได้ตามปกติเปลี่ยนนะครับมีแปด9โมงได้ตามปกติเปลี่ยน20 09
303
03มา8เข้าเปลี่ยน
มีดนะเป็นบาดเจ็บโดนอาวุธมีด ขอว่าเจ็บเจ้าหน้าที่ตรว4รูปที่เกิดเหตุจึงนั้นด้วยเป็น
ครับชุดนี้ก็ออกไปเปลี่ยนมาแปดข้อความแล้วเปลี่ยน ชุดนี้แม่งอะไรอยู่เปลี่ยน
ว2ไปข้อความครับ303ว10รอ อยู่สีนี้ทีมงาน02อยู่ระหว่างเคลื่อนย้ายบาดเจ็บ ขึ้นรถ02
นี่มันคือภาพ ให้หมดทุกคนเลยนะเปลี่ยนที่เกิดเหตุมีผู้ใดบ้าง ถ่ายวิดีโอได้ก็ยิ่งดีเปลี่ยน ไว้เป็นหลักฐานเปลี่ยน ตอนนี้ยังอยู่ที่เกิดเหตุหรือไม่เปลี่ยน
ยังไม่ว15คู่กรณีเป็นยังไม่ว15
เป็นอาวุธมีด ใช้อาวุธมีดโดนทำร้ายบริเวณ นิ้วถูกต้อง
เปลี่ยนศีรษะ
ศีรษะแล้วก็บริเวณใดบ้างนิ้ว
ศีรษะเปลี่ยนนิ้วกับศีรษะ
ข้อความเลย แจ้งมาแปดไปยัง มา800เปลี่ยน กรณีเหตุ295เมื่อสักครู่เปลี่ยนผู้ขายตรวจสอบว15ผู้ได้รับบาดเจ็บเป็นชาย1 รายเปลี่ยนมีบาดแผลบริเวณศีรษะและนิ้วโดน อาวุธของมีคม ทำร้ายเปลี่ยน
21ที่เกิดเหตุ25รพ
ที่เกิดเหตุ25รพ21จะหายเป็น20 1 ว่าสองแปดไม่เปลี่ยนอายุประมาณกี่ปีเปลี่ยน
14นี้เจ้าที่ตลว10ที่เกิดเหตุเป็น
สับ20นี้ เจ้าที่ตลอวัน20ที่เกิดเหตุ20 11 28ข้อความหรือไม่ว่าโดน กี่ปีเปลี่ยน3 สุรภัย
พร้อมเป็น
28ข้อความหรือไม่ว่าผู้บาดเจ็บมีอายุประมาณกี่ปีเปลี่ยน
ว00สักครู่ครับว8ว00สักครู่เดี๋ยวแจ้งว8ให้ทราบอีกทีหนึง
20 12
303
3ประเด็น
อายุว8อายุเป็น ประมาณ30กว่าปีเป็นประมาณ30กว่าปีไม่28ที่แน่ชัดเป็นแจ้งได้แค่ว่าอายุประมาณ30กว่าปี
28ข้อความเลย